พาดหัวอย่างนี้ เกี่ยวกับเรื่องของการบ้านการเมือง ตัวเต็งรัฐมนตรีกลาโหมจาตุรนต์ชนแหลก จาตุรนต์ชนแหลก เพราะเหลี่ยมเขาเนี่ย เตรียมที่จะปรับคณะรัฐมนตรี เตรียมที่จะปรับคณะรัฐมนตรี เป็นข่าวซึ่งมันจะเชื่อมต่อกับปีหน้า เราจะเห็นว่าข่าวที่ผมเปิดให้ฟังเมื่อกี้ มันแปลความได้ว่าทักษิณเนี่ย ต้องการที่จะ ปรับคณะรัฐมนตรี ไม่ต้องมาพูดว่าเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องคือเขาครอบงำอยู่แล้ว เขาเป็นพ่อนายก เมื่อเขาเป็นพ่อนายกแล้วคุณจะว่าไง คุณจะว่าไง เพราะสิ่งที่เขาพูดที่เป็นข่าวอย่างที่ผมเปิดให้ฟังเมื่อกี้ เมื่อคืนผมก็ฟังไปแล้วแหละครับ ว่า ไอ้ข่าวทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นข่าวที่จะทำให้การเมือง ในปีนี้ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะการที่เอาภูมิธรรมเวชยชัยมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเริ่มแรก เอาสุทินคลังแสง สุทินคลังแสง ก็ เป็นที่รักของทหารเพราะร้องเพลงให้ทหารฟังกล่อมทหารเหมือนกับไปกล่อมชายดงชายแดนอะไรอย่างเงี้ยนะ ทหาร ก็ดูคลึกครื้นครื้นเครง จากเสียงร้องเพลงลูกทุ่งของสุทินคลังแสง แต่นายใหญ่เขาไม่ปลื้มเขาบอก เฮ้ยปัญญาอ่อน เขาก็เลยเปลี่ยนเอาสหายใหญ่มา สหายใหญ่ก็ยิ่งแล้วใหญ่ นะ เคยต่อสู้ในป่ากับทหาร พอเข้ามาในเมือง มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ใหญ่เบ้อเริ่มเทิมแต่กลับกลัวทหารครับ กลับกลัวทหารเพราะ ความต้องการของ พี่เหลี่ยมเขาเนี่ย ต้องการจะควบคุมกระทรวงกลาโหมต้องการจะควบคุมกองทัพทั้งหมด และต้องการจะเปลี่ยนแปลง นโยบาย หรือกฎหมายของสภากลาโหม ยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้รัฐมนตรีสองคนเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เขาบอกเอาละวะคราวนี้ ทหารต้องเจอกับรัฐมนตรีกลาโหมที่แสบ ที่สุด นะที่เขาบอกว่าแสบที่สุดครับและก็สู้ที่สุด อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ฉะนั้นตัวเต็ง ที่เขา ปิดบังกันนะเขาไม่บอกใคร แต่ก็มีพลายกระซิบมาถึงบุญรวีว่าตัวเต็งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย จะชื่อจาตุรนต์ จาตุรนต์นามสกุลชนแหลกครับ จาตุรนต์ชนแหลกครับ ประวัติของจาตุรนต์เนี่ย เขาสู้กับทหารมานานที่เขาเรียกว่าสู้กับเผด็จการ เขาใช้คำนี้นะสู้กับเผด็จการ แต่ผมจะบอกกับท่านทั้งหลายว่า ไอ้การที่ทหารเนี่ยเอารถถังออกมาเนี่ย มาทำไมครับ ก็มายึดอำนาจมาปฏิวัติสิ เขาปฏิวัติเขายึดอำนาจจากประชาชนหรือเปล่า ไม่ใช่ ประชาชนมอบอำนาจให้กับนักการเมืองมาบริหารประเทศแล้ว แต่ทำระยำกัน นะแล้วก็ทำเหี้ยกันไง ทำเหี้ยจริงๆคือเขากำลังเลี้ยงเหี้ยไงเพราะว่า มันไม่สามารถจะหารายได้เข้าประเทศก็ส่งเสริมประชาชนเลี้ยงเหี้ย นะก็มาทำเหี้ยมาเลี้ยงเหี้ยกันไง แต่แล้วเป็นไง ก็บริหารราชการแบบนี้หน่อมแนมปีกว่าแล้วประชาชนไม่ได้ลืมตาอ้าปากเลยมีแต่ร่องรอยที่จะเกี่ยวกับการทุจริต นี่คิดอีก คิดโครงการจะสร้างบ้าน ให้กับคนยากคนจนบอกเดือนละ 3,000 ผ่อนเดือนละ 3,000 มึงไปดูก่อนสิ หลายจังหวัดเจ๊งบงหมดแถวจังหวัดบ้านผมนครราชสีมาไปดูสิ การเคหะ สร้างสมัยในวัฒนาเมืองสุขตอนนี้ติดอยู่ในคุก ติดคุกอยู่ โครงการนี้มีตั้ง 4-5,000 หลังเหลืออีก 3,000 หลังร้างหมดครับสร้างเสร็จแล้วด้วย แล้วยังมีหลายจังหวัดภาคใต้ เราจะทำทำไม คือนักการเมืองเนี่ยเขาจะคิดโครงการต่างๆเพื่อหาผลประโยชน์เฮ้ยสร้างบ้านถนัด อย่างน้อยมันก็หาผลประโยชน์จากการก่อสร้างหาผลประโยชน์จากผู้รับเหมาที่มาทำนู่นทำนี่ ไอ้เรื่องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะไปสู่การทุจริตหรือเปล่า ทำไมทุจริตผมถึงบอกไง มึงไม่ชั่วแล้วไปกลัวทหารทำไม อยู่ๆทหารเขาจะเอาปืนใหญ่ออกมาเขาจะเอารถ